สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกิ่งแก้วพาแซ่บจ้า มื้อนี้เฮาได้ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง ใส่ตีนไก่ มีลูกชิ้นพร้อม ลูกชิ้น <laughs> ลูกสองลูกนี่ล่ะ ตีนไก่ ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเอามื้อนี้ ไปเห็นเพิ่นขายพัดคิดอยากอีก กินได้คุมื้อจ้ะพี่น้อง เส้นนี่ อ้าว มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กินไหม กินกับแม่ไหมคะ หนูไปเอาเก้าอี้มาแล้วไป เดี๋ยวนะ โอ้ย คนก่อนพี่น้อง อันมันบ่อยากเผ็ดปานใดพี่น้อง เอาพริกผงมาโรย ขึ้นมา ได้อยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ ผักมีผักสลัด เรดีชเพิ่นว่าพี่น้อง ยังบ่เคยกินจักเทื่อ เพิ่งเคยเอามาสิกินเทื่อแรก ผักเพิ่นให้มา อันนี้ผักกันจอง ผักกันจองลวก เอามาลวก
เอาขาออกไม่ได้
เรดีชเพิ่นว่า ย่านดีตา หนูไม่กินนะลูก คลุกผักลงไป ผักอีตู่
อยากกินน้ำ บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่มากินใหม่นะคะ
แรดิช รสชาติมันจืดแบบจืดมากๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาค่ำพี่น้อง เพราะว่ายากลูก มีลูกค้าพร้อม ลูกก็นอนตื่นไว
ไม่เอาน้ำให้เลย
กินน้ำเหรอลูก เกลี้ยงถาดคือเก่าพี่น้อง แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะจ้า พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า